หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น คดีพลิกไปเลยเด็กชายวัย สิบสี่ ปีคู่กรณีหมอเหรียญทองหลังจากแม่เด็กวัย สิบสี่ พร้อมมูลนิธิวินวินและสสในพื้นที่เดินทางเพื่อจ่ายค่าปรับและรับเสื้อผ้าโทรศัพท์ของเด็กคืนแต่ปรากฏว่าเจอถุงซิปล็อกผงสีขาวปริศนาคล้ายยาเสพติดแม่บอกว่าตกใจมากที่เห็นถุงซิปล็อกสีขาวนี้จากนั้นตำรวจเชิญแม่และเด็กชายวัย สิบสี่ กลับไปที่สน.ทุ่งสองห้องอีกครั้งเพื่อสอบปากคำและเชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลให้ข้อมูลนำตัวเด็กตรวจหาสารเสพติดล่าสุดเด็กชายวัย สิบสี่ ยอมรับกับนักข่าวว่าซองถุงสีขาวคือแป้งเอาไว้ดมไม่รู้เหมือนกันมันผิดกฎหมายและเพิ่งจะดมครั้งแรกจนผู้สื่อข่าวจี้ถามว่าสุดท้ายมันคืออะไรกันแน่และเด็กวัย สิบสี่ ก็ยอมรับว่าแป้งในที่นี้คือเฮโรอีนที่ซื้อมาจากเพื่อนในซองละ ห้าสิบ บาทล่าสุดหมอเหรียญทองโพสต์ Facebook แล้วโดยบอกว่าโปรดแชร์ให้ทราบว่าซองบรรจุผงตามภาพที่ร่วงหล่นออกมาจากกางเกงของเด็กวัย สิบสี่ ท่านผู้รู้ได้โปรดให้ข้อมูลว่ามันคือผงอะไรกันแน่ถ้าเป็นผงยาเสพติดจริงผมขอให้ปปส.หรือตำรวจสน.ทุ่งสองห้องขยายผลไปถึงขบวนการผู้ค้าด้วยแม่น้องไนซ์ไปจริงสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีกลุ่มนิรมิตเทวาจุตินำโดยแม่นกแม่น้องไนซ์วัยแปดขวบพร้อมทนายธรรมราชเดินทางแจ้งความหนึ่งห้าเจ็ดต่อนายอภิเชษฐ์ปานจรัตน์ผู้อำนวยการสถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพวกที่เข้าไปในบ้านเมื่อ สิบสาม พฤษภาคมนำโดยนายสิทธิชัยไทยเจริญในอำเภอเจ้าหน้าที่พม.สถาบันสุขภาพจิตเด็กภาคใต้แม่นกบอกว่าขอแจ้งความมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับเจ้าหน้าที่โดยหนังสือคำสั่งของผู้ว่าเป็นไปตามมาตราสามสิบวงเล็บสามคือมีหนังสือเรียกผู้ปกครองหรือบุคคลอื่นมาให้ถ้อยคำหรือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ความประพฤติสุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวของเด็กแต่คณะที่เข้าไปทำผิดวัตถุประสงค์ของมาตรานี้และมีการข่มขู่น้องไนซ์อีกด้วยนอกจากนี้แม่นกยังพยายามอธิบายคำว่าซูมที่น้องไนซ์ได้พูดและตอนนี้กำลังเป็นคลิปไวรัลโดยบอกว่าจริงๆแล้วคำว่าซูมของน้องไนซ์หมายถึงการน้อมจิตเข้าไปพิจารณาในสิ่งต่างๆคนที่วิปัสสนากรรมฐานระดับหนึ่งจะเข้าใจคำที่น้องพูดเช่นการพิจารณากายสังขารในคำว่าซูมของน้องคือการดูให้กระจ่างส่วนในกรณีที่มีข่าวว่าทางตนเองจะดำเนินคดีกับกลุ่มตลกกลุ่มหนึ่งที่เลียนแบบพฤติกรรมของน้องนั้นเรื่องนี้ยังไม่ทราบแต่ก็ไม่เคยให้ค่าเพราะมันเป็นเรื่องไร้สาระเจอตัวแล้วหนุ่มวิดีโอคอลหาอดีตภรรยาโชว์ทำลายลูกวัยเจ็ดขวบขู่ให้กลับไปคืนดีเป็นกรณีที่ชาวเน็ตตามหากันทั้งคืนกรณีหญิงวัยสามสิบสี่ปีขอความช่วยเหลือกันจอมพลังให้ช่วยตามหาลูกชายวัยเจ็ดขวบที่ถูกนายนวีศักดิ์วัยสามสิบสามปีซึ่งเป็นอดีตสามีและพ่อของเด็กซึ่งนายนวีศักดิ์พาลูกและทำร้ายลูกเพื่อข่มขู่ตนเองให้กลับไปคืนดีหลังเลิกรากันมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนมีวิดีโอคอลขณะทำร้ายลูกมาให้ดู โดยทั้งหมดแจ้งความดำเนินคดีแล้วกระทั่งกันจอมพลังประสานเจ้าหน้าที่ระดมติดตามตัวและเจอนายนวีศักดิ์และเด็กวัยเจ็ดขวบจนพบนำกลับมาที่สภ.กระทุ่มแบนปรากฏว่าตรวจปัสสาวะของคนเป็นพ่อเจอสารเสพติดอีกด้วยนายนวีศักดิ์บอกว่าสาเหตุที่ทำไปเพราะโมโหต้องการพาลูกไปสมัครเรียนแต่ติดต่ออดีตภรรยาไม่ได้ภรรยาก็คือไม่ว่างเลยโดยเอาความโมโหไปลงที่ลูกเพื่อต้องการประชดภรรยาก็เท่านั้นเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตโดยช้างป่าที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ทราบชื่อตามที่ถูกตั้งหรือมีการขนานนามฉายากันว่าสีดอโหนกจอมดุร้ายที่เคยทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตมาแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณหนึ่งทุ่มที่บริเวณใกล้กับแนวคูกันช้างทางตอนเหนือของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราผู้เสียชีวิตอายุสามสิบแปดปีเพิ่งได้รับบรรจุเป็นลูกจ้างของหน่วยงานอนุรักษ์ในชุดเคลื่อนที่เร็วของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนายกอบตท่ากระดานบอกว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้มากันสามคนติดตามช้างเพศผู้สีดอโหนกรูปร่างใหญ่แต่ไม่มีงาสุดท้ายพอเจอก็จะพยายามผลักดันเข้าไปอยู่ในแนวคูกันช้างแต่ปรากฏว่าสีดอโหนกอยู่ในอาการตกมันพอดีมีกลิ่นเหม็นรุนแรงโชยมาก็หันไปทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตในเครื่องแบบเรื่องนี้เรียกว่าผวากันทั้งชุมชนลูกเสือโคร่งโผล่มากลางดึกมาได้ยังไงเจ้าหน้าที่ช่วยกันจับให้วุ่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีสามของวันที่สิบหกพฤษภาคมตำรวจสภ.บางปะกงรับแจ้งว่ามีเสือโคร่งอยู่ภายในซอยบางวัวบางจากหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนายธนพลลูกเสือโคร่งนอนอยู่กลางถนนหน้าบ้านกู้ภัยชาวบ้านพยายามจะเรียกมากลางซอยลูกเสือก็วิ่งเข้าใส่ชาวบ้านก็แตกตื่นแต่มีผู้สื่อข่าวพยายามยืนนิ่งๆเพราะคิดว่าลูกเสือคงไม่ทำร้ายแต่สุดท้ายโดนเสือกัดขาจนได้กระทั่งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านใช้เวลาเกือบสิบนาทีจึงเรียกลูกเสือออกจากบ้านและไปอยู่กลางซอยได้กู้ภัยพยายามใช้ผ้าคลุมเพื่อจะจับแต่สุดท้ายลูกเสือเริ่มหงุดหงิดและเริ่มกัดแรงขึ้นทำให้กู้ภัยตำรวจผู้สื่อข่าวโดนเสือกัดทะลุกางเกงเป็นรอยถากเพราะเขี้ยวเสือจนสุดท้ายกู้ภัยสามารถจับได้ตอนนี้ส่งไปที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองที่ศรีราชาแล้วนายชยานนท์คนเห็นเสือคนแรกบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาดีๆกำลังจะพานายธนพลเข้าบ้านแต่สุดท้ายเจอเสือยื่นอยู่กลางซอยทีแรกคิดว่าเป็นสุนัขพอเข้าไปใกล้อีกทีเอ้ากลายเป็นเสือคราวนี้เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาจับสรุปแล้วเสือหลุดจากไหนต้องรอผลการสอบสวนกันต่อไป